สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Vampire Survivor นะครับ ในคลิปนี้จะพาไปปลดล็อกตัวละครนะครับ J อ่านว่า J หรือ J Je-Ne-Viv เหรอ ผมอ่านเป็น Je-Ne-Viv แล้วกันนะครับ แต่ อาจค่อนข้างจะหัวว่าน่าจะเป็น Je-Ne-Viv มากกว่า อ่ะตัวละครนี้ก็เป็นบอส ที่เราสู้ไปนะครับ ในคลิปที่แล้วล่าสุดที่ปลดล็อกตัวละคร Je-Ne-Viv นะครับ ทำไมชื่อมันคล้ายๆกันหรือเปล่า ผมว่าผมน่าจะอ่านออกเสียงผิดแหละ เผลอๆมันไม่ใช่ชื่อภาษาอังกฤษด้วยซ้ำคิดว่านะครับ อ่ะ ตัวละครนี้ปลดล็อกได้โดยการเอาตัวละครในคลิปที่แล้วนั่นแหละนะครับ Je-Ne-Viv มาเล่นนะครับ ลงด่านไหนก็ได้นะครับ แต่ต้องจัดการศัตรูให้ได้ 100,000 ตัวในการเล่นครั้งเดียว นั่นแปลว่านะครับ ต้องใช้เวลานานพอสมควรแหละ ผมแนะนำให้เล่นด่านไหนก็ได้นะครับแต่แนะนำว่าเป็นด่านที่มอนเยอะๆ อย่างเช่นด่านใหม่ก็ได้ Lake Foscari นะครับ หรือด่าน Abyss Foscari ก็ได้นะครับ เอาที่เล่นไหวอ่ะ แล้วก็เล่นโหมด Endless นะครับ ก็คือโหมดที่เล่นยังไงก็ไม่มีวันจบ เราต้องออกเกมเอง ก็จะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า เราจะได้ไม่ต้องมากระวนกระวายกับเวลาที่กำลังจะหมดลงนะครับ เราจะเล่นได้เรื่อยๆแล้วในเกมเนี่ยมันก็จะมีบอกแล้วว่าเราฆ่าไปได้กี่ตัวนะครับ ตรงขวามุมขวาบนเนี่ยมันจะมีรูปหัวกะโหลก แล้วก็มีตัวเลข ตรงนั้นจะเป็นบอกว่าเราฆ่ามอนไปแล้วได้กี่ตัวแล้ว ก็นับเอาถ้าเกิดถึงแสนก็ออกเกมได้เลยนะครับ ก็จะเป็นการปลดล็อกตัวละครบอสตัวนี้นะครับ อ่ะก็คลิปนี้ก็สั้นๆครับ คือไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ